สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะ วันนี้นะคะน้องพลอยอยู่กับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ รุ่นท็อปขับสองนะคะ นั่นก็คือ Everest Titanium Plus นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นขับสองค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะแบบ สิบ สปีดเลย มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะแบบ สองจุดศูนย์ เทอร์โบคู่ค่ะ แรงม้ามาให้ถึง สองร้อยสิบ นะคะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาพร้อมกับนะคะชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนแม็กยางมาด้วยนะคะ วันนี้ตัวรถจะเป็นยังไงน้องพลอยพาชมค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ สีตัวรถก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ นี่เลย คันนี้เราได้มีการเปลี่ยนนะคะ ชุดเซ็ตวิกเตอร์มานะคะ รวมถึงกระจังหน้าด้วย กระจังหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะมีม้ามัสแตงนะคะ ทางด้านตรงกลางนั่นเอง กระจังทรงนี้เราจะเรียกว่ากระจังมาเฟียนะคะ เป็นซี่ที่ค่อนข้างเล็กนะคะ ดูแบบ เท่นะคะ แล้วก็ดูหรูหราไปด้วยในตัวเลย มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นตัว V นะคะสำหรับขีดขีดสามขีดตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกสีได้ด้วยนะว่าอยากได้เป็นสีอะไร ไฟสามดวงที่กระจังก็เลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ จะมีสีขาวแล้วก็จะมีนะคะเป็นสีส้มนั่นเอง คันนี้มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันด้วยนะคะไฟหน้านะคะจะเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ อันนี้เราติดเพิ่มเติมในส่วนของเจ้าข้อไฟที่เป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ ในส่วนของสเกิร์ตหน้านะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตของ Victor เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เราครอบเข้าไปทั้งชิ้นเลย ก็จะเว้นในส่วนของเซ็นเซอร์ไว้ให้นะคะ นี่เลย ทางด้านล่างมีเว้นห่วงลากจูงสองชิ้นให้ด้วยนะคะ คิ้วล้อนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นขนาดสี่นิ้วนะคะ ก็จะมีสองแบบให้เลือกนะคะ มีแบบสามนิ้วกับสี่นิ้ว แต่อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสี่นิ้วค่ะ อยากได้ใหญ่ๆนิดนึงนะ จะได้รับกับล้อที่เปลี่ยนมา สำหรับตัวแม็กยางนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นขอบยี่สิบนะคะตัวแม็กนะคะจะเป็นของ V Racing นะคะ เป็นลายก้าน Y แบบนี้เลย ตัวนี้ offset ลบนิดนึงนะคะ ก็จะมีความลึกมีมิติแบบนี้เลย ส่วนตัวยางนะคะจะเป็นยางรุ่นยอดฮิตนะคะของ Toyota นะคะ Open Country นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง เอ ที มาให้นะคะ สเปคยางนะคะก็จะอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าศูนย์ นะคะ ขอบ ยี่สิบ เลยค่ะ นี่เลยบันไดข้างนี้มาให้จากโรงงานนะคะเราติดเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของเบ้ารองมือเปิดนะคะ แล้วก็เจ้าคิ้วกันสาดนั่นเองค่ะ ตัวมือเปิดของเขาจะเป็น smart keyless นะคะ สามารถ touch เพื่อเป็นการล็อกรถแล้วก็สอดมือเพื่อปลดล็อกรถได้นั่นเองค่ะ ตัวนี้เราไม่ต้องเอากุญแจออกมาจากกระเป๋าเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว blind spot หูกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวแล้วก็มีกล้องทางด้านข้างนั่นเองค่ะ มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถมาให้ด้วยนะคะ เมื่อเราเปิดประตูนั่นเอง มาดูที่ช่วงล่างกันบ้างนะคะ สำหรับช่วงล่างคันนี้เขาจะเป็นคอยสปริงกับวัดลิงก์มาให้นะคะ ก็จะไม่เหมือนกระบะนะคะ ถ้าเป็นกระบะจะเป็นแหนบซ้อนนั่นเองค่ะ นี่เลย นี่นะคะ ถ้าเป็นแหนบนะคะ ก็จะมีความกระด้างกว่านะคะ แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของการบรรทุกมากกว่านั่นเอง อันนี้จะเป็นคอยสปริงกับวัดลิงค่ะ แล้วก็ทางด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เราได้มีการนะคะติดสเกิร์ตนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกตรงด้านท้ายเป็นท่อเลขแปดนะคะ แล้วก็ทำเป็นสีดำนั่นเองค่ะ เลยไฟท้ายของเขาเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานนะคะ ติดเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของเจ้าข้อไฟท้ายนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีกล้องหลังทางด้านนี้เลยมาพร้อมกับตัวฝาท้ายไฟฟ้านะคะ กดปุ่ม นี่ค่ะ เปิดปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ แถวสามจะเป็นการปรับแบบไฟฟ้านะคะ แค่กดปุ่มนะคะ เบาะขึ้นลงให้แบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็การปิดนะคะ กดปิดแบบนี้ได้เลย ตัวนี้จะมีการหนีบให้ด้วยนะคะสำหรับการเปิดปิดฝาท้ายจะมีสามวิธีนะคะ มีกดปุ่ม มีกุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็ทางด้านคอนโซลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพาชมภายในนะคะ นี่ค่ะ ตัวเบาะแถวสองก็สามารถพับเรียบไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีจุดยึดคาร์ซีทแบบ ISOFIX ให้ด้วยนะคะ ทางด้านบนมาพร้อมกับ moonroof แบบนี้มาให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้จะมีที่ปรับลมแอร์ให้นะคะ แต่ว่าอุณหภูมิจะเท่ากับฝั่งคนขับนะคะ ส่วนทางด้านหน้าแยกอิสระซ้ายขวานั่นเองค่ะ มีที่เสียบปลั๊กสามตานะคะ แล้วก็ ยู เอส บี Type A Type C ค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพาชมด้านหน้าต่อนะคะ แล้วก็อ๋อทั้งคันนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้ถึงเจ็ดลูกเลยค่ะ มาดูที่ทางด้านหน้ากันนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ จะมี ambient light ที่เป็นสีฟ้ามาให้ด้วยนะ แล้วก็เบาะคู่หน้าของเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะคะ มาพร้อมที่ดันหลังให้ด้วย นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีปุ่มนะคะในการเปิดฝาท้าย ไฟตัดหมอกหน้าท้าย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะคะ ปกติเราสตาร์ทรถจะมาที่ออโต้ให้อัตโนมัตินะคะ เราปรับโดยใช้วิธีการหมุนนั่นเอง ส่วนทางด้านนี้จะเป็นลดแสงเพิ่มแสงนะคะ ที่จอหลังพวงมาลัยแล้วก็จอกลาง ส่วนกรณีนะคะที่เราบรรทุกของเยอะแล้วหน้าเชิดอยากให้ไฟหน้าต่ำลงเราเลื่อนมาที่สี่แต่เป็นต่ำลงสุดนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีที่วางแก้วน้ำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ การสตาร์ทรถเป็นแบบ push start นะคะ กดปุ่มสตาร์ทรถได้เลยค่ะ สำหรับพวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็จะสามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลยนะคะ ลงขึ้นดึงเข้าถอยออกได้เลยค่ะ ปุ่มนะคะที่พวงมาลัยฝั่งขวานะคะ จะเป็นปรับจอหลังพวงมาลัย ส่วนทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียงนะคะ แล้วก็การเซตค่าการขับขี่นะคะ เป็นแบบ Adaptive Cruise Control นั่นเองค่ะ จะมีในส่วนของ R Lane Keeping ให้นะคะ ถ้ารถออกนอกเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวพวงมาลัยจะหักกลับเข้ามาให้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเราเซตค่าความเร็วในการขับขี่ได้นะคะ แล้วก็ชะลอความเร็วตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งให้ด้วยค่ะ มีปุ่มรักษาระยะห่างจากคันหน้ามาให้ด้วยนะคะ นี่เลย ก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะคะ ว่าห่างจากคันหน้ากี่คัน นี่ค่ะ จอกลางนะคะ เป็นหน้าจอสีสัมผัสนะคะ ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ มาให้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ก็ดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันได้ชัดๆ แบบนี้เลยนะคะ มี wireless charger มาให้นะคะ พร้อมที่เสียบ Type A Type C นะคะ หัวเกียร์นะคะ จะเป็นหัวเกียร์แบบ สิบ สปีดเลย มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ มีปุ่มการปรับโหมดการขับขี่นะคะ โหมดการขับขี่จะมีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะสำหรับการการปรับโหมดจะขึ้นที่จอหลังพวงมาลัยนั่นเอง มีการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ปิดเสียงเซ็นเซอร์นั่นเองค่ะ สำหรับตัว moonroof ของเรานะคะ จะใช้วิธีการปรับแบบไฟฟ้านะ ก็คือกดปุ่มตรงนี้ได้เลย ตรงนี้จะเป็นเปิดปิดกระจกนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นม่านสีดำนะ นี่ของเราไม่ต้อง <laughs> ดึงมาเองนะทุกคน ม่านปิดให้แบบนี้เลยนะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายมากนะ เราเปิดหน้าแบบนี้ได้เลยจะเป็นสอง step นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้า Everest Titanium Plus คันนี้นะคะ ท่านที่สนใจติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สอง สี่ หนึ่ง หก เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ที่ p l o y dot f o r d ค่ะสำหรับวันนี้น้องพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย